ทำนองนั้นนะครับ <laughs> เป็นการตลาดนะฮะหาแมงเม่าเข้าไป ไปเล่นหุ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่อง เรื่องของการลงทุนนะครับในหลักสูตรเนี่ย คงเรียนมาหลายวิชาแล้วใช่ไหมครับ มีเรื่องพื้นฐานเรียนใช่ไหมครับ fund flow เรียนใช่ไหมครับ มีเรื่อง fund flow ไหมครับ fund flow ยัง เทคนิคมีไหมครับ มีบ้างนะครับแล้วก็ เรื่องของ Money Management มีไหมครับ มีแล้วก็จัดหลักสูตรยังไงเนี่ย วิเคราะห์ข่าวมีไหมฮะ เอาแล้วมาเรียนอะไรกันเนี่ย ค่าเรียนเท่าไหร่เนี่ยฮะ คือคือในการลงทุนเนี่ยมันมีเรื่องที่เราต้องรู้คือเรื่องทฤษฎีของทางด้านปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่หาราคาหุ้นนะเพื่อรู้ความเสี่ยง นะครับว่าหุ้นกลุ่มเนี้ยพื้นฐานแบบเนี้ย นะครับความเสี่ยงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราเราตกลงก่อนเราเข้ามาลงทุนเนี่ยมาในตลาดหุ้นเราต้องการอะไรแน่เงินปันผลหรือว่าต้องการซื้อหุ้นบาทขายยี่สิบฮะ เอาให้ชัดๆเลย เออนั่นแหละนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครมาดู พี อี นะครับมาวิเคราะห์ พี อี ทฤษฎีอะไรนะครับอ่า yield dividend พวกนี้เท่าไหร่เนี่ยเรายอมรับความจริงก่อนนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันมีอยู่สามส่วนส่วนแรกคือการลงทุน นะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นแถวๆรอบนี้ก็เซ็ตที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับลงทุนไม่ไม่เกิดที่เซ็ต หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ไอตอนเซ็ต หนึ่งพันหกร้อย นี่มันบ่อนนะฮะ <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจนะฮะ แต่ในทฤษฎีพื้นฐานก็บอกว่าถ้าคุณจะเล่นหุ้นตอนนี้ให้คุณไปดูงบ นะครับถ้าหุ้นที่ขึ้นกำไรดีอย่าซื้อ ให้ซื้อหุ้นที่ ไม่มี พี อี นะครับโดยเฉพาะหุ้นที่ไม่เคยกำไรมาในช่วงห้าปีนะครับแล้วมีแรงซื้อเข้ามาคุณมีโอกาสจะกำไรบาทขายยี่สิบเข้าใจไหมฮะ เอาเจ้าแบบไหนฮะ คือสอนได้หมดเลยนะครับคือผมเล่าให้ให้ให้ พื้นฐานให้ฟังก่อนตัวผมเองนะครับว่าผมเริ่มทำงานเนี่ยที่ที่แบงก์กรุงเทพนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะรู้เรื่องของระบบการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะฮะคือตรวจสอบอยู่ฝ่ายตรวจสอบนะครับส่วนทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับพวกสินเชื่อด้วยนะครับหลังนั้นไปอยู่แบงก์ชาตินะฮะ อยู่แบงก์ชาติก็แปดปีนะฮะได้เมียมาคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมคิดว่านักวิเคราะห์ในตลาดตอนนี้ไม่มีก็คือเรื่องของไมโครนะฮะผมก็ฟังบางคนเรื่องพูดถึงเรื่องของ fund flow theory แล้วผมก็ขำนะฮะมีอาจารย์บางคนนะครับ ที่ที่ present ตัวเองว่าเป็นนักนักอะไรนะครับ fund flow นะฮะผมฟังแล้วผมก็งง fund flow ของเขาเนี่ยมันเรื่องแค่ carry trade แค่นั้นเอง นะครับ fund flow ไม่ใช่เรื่อง carry trade นะฮะ fund flow เป็นเรื่องของ asset allocation ด้วย นะครับเป็นสองเรื่องนะครับซึ่งต้องเรียนรู้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะจะเน้นนะฮะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากรอ fund flow นะครับ <laughs> รอ fund flow ที่จะแบบว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับจะปั่นหรือไม่ปั่นเลยทำนองนี้นะครับ ยอมรับความจริงนะครับว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ High risk High return ไหมครับ ให้หุ้นไปตัวก่อน เค ที ไอ เอส นะครับเป้าหมายสิบห้าบาทนะครับ หุ้นพื้นฐานดีนะครับตัวนี้พื้นฐานดี นะครับ ภายในวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะถึงนะครับ สิ้นเดือนนี้ถึงนะฮะ ก็เอาไปตวงก่อนนะฮะ ซื้อซื้อเลยหุ้นตัวนี้ดีนะครับไปเปิดดูงบการเงินนะครับงบการเงินมีกำไรดี นะครับทำแก๊สโซฮอลเข้าทางนะครับตัวที่ดีสุดในตลาดก็ไอร่าเนี่ยดีสุด <laughs> อะไรซื้อได้เลยนะครับ ไปอีกไกลนะครับยัง ผมมีอยู่นิดหน่อยแล้วต้นทุนยี่สิบห้าตังค์แปดสิบล้านหุ้นนะฮะ ก็ยังขายไม่ได้นะห้ามขายอยู่นะฮะอยู่ในชื่อคนอื่นด้วยนะ ขายก็ไม่มีใครรู้หรอก <laughs> ในในในการลงทุนเนี่ยยอมรับก่อนนะถ้าผมคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะเซ็ตอยู่ สามร้อยแปดสิบ นะ ผมว่าทุกคนรู้จักตลาดหุ้นหมดแล้วล่ะนะครับแต่อาจจะยังมีเงินน้อยมีเงินไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นถามถามว่าทำไมเราต้องมาเรียนเรื่องการลงทุนนะฮะเพราะเรามีเงินเหลือใช่ไหมครับ มีเงินเหลือเนี่ยเป็นปัจจัยแรกที่ควรจะเอามาลงทุนนะฮะในผลตอบแทนของตลาดหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับใน ยี่สิบ ปีเนี่ยก็คือสามารถคำนวณได้เลยว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใครทำได้ก็คือเก่งแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวันศุกร์เนี่ยใครซื้อตามผมนะครับ ก็คือหุ้น เอ เจ ดี เมื่อวันศุกร์นะฮะลงไปสามบาทแปดสิบแปดนะฮะ สาม สามจุดสามแปด แล้วก็เมื่อวานขึ้นไปสี่บาท นะครับสี่บาทแปดตังค์แต่กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ปีนี้ไม่ต้องลงทุนแล้วนะครับ <laughs> ไปสามปีเลย <laughs> แล้วอยู่แล้วแล้วถามว่าแล้วทำอะไรกันอยู่ คือมันก็พอแล้วสามบาทสามสิบแปดขึ้นมาสี่บาทสี่บาทแปดตังค์นี่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเกือบเกือบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เป็นผลตอบแทนปีกว่าแล้วเพราะฉะนั้นขายเมื่อวันศุกร์แล้วก็ ปีนี้ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรอีกเลย นะครับต้องยอมรับแล้วว่าเข้ามาในตลาดหุ้นเป็นไงอยากได้อีกใช่ไหม <laughs> ต้องยอมรับนะครับนะครับว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับ กำลังบอกว่าถ้าคุณจะเรียนเรื่องการลงทุนเนี่ยทฤษฎีของการลงทุนนะครับทฤษฎีแรกที่คุณต้องเรียนคือเรื่องจิตวิทยาการลงทุน นะครับ The Psychology of Investing นะครับ ไม่ได้พูดถึงตลาดเลยพูดถึงตัวเราทั้งหมด นะครับ หลายๆคนที่เข้ามาในตลาดนะครับที่ล้มเหลวในตลาดหุ้นเพราะว่าเรื่องนี้ คือมีสองเรื่องเรื่องจิตวิทยาก็คือเรื่องโลภกับเรื่องกลัวแค่สองเรื่อง นะครับ ถ้าเคลียร์สองเรื่องนี้ไม่จบนะครับ ก็เดินออกจากตลาดหุ้นไปไปซื้อตราสารหนี้ นะครับ หรือฝากไว้ในธนาคารพาณิชย์นะครับแสดงว่าใจไม่ถึงนะฮะ ถอยไปเลยนะครับ ตลาดแห่งนี้มีความเสี่ยงความเสี่ยงไม่ได้อยู่นะครับที่ตัวหุ้นนะครับ ความเสี่ยงอยู่ที่ตัวเราผมสรุปเลย นะครับอยู่ที่ตัวเราเองเท่านั้นนะฮะ วิชาจิตวิทยาการลงทุนก็เป็นวิชาแรกเลยที่ต้องเรียนถามว่ามีที่ไหนสอนมีแห่งเดียวในโลกนะที่ไอร่าที่ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยสอนนะครับทุกวันศุกร์ นะครับไปเรียนได้นี่ไม่ใช่ทำ แข่งอาจารย์นะฮะ <laughs> เพราะว่าที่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 ไอร่าเนี่ยคือเป็นลูกค้าเลยถึงเข้าไปเรียนได้นะครับก็คือสอนฟรีวิชาที่สองอ่ะที่เราต้องรู้นะครับก็คือเรื่องปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่มาเรียนกันส่วนใหญ่เพื่อที่จะไปหาราคาหุ้น คุณเคยติดหุ้นเพราะเขาบอกเป้าหมายไหมครับ คุณจำ พี ที ที จี ซี ได้ไหมครับ นะครับ consensus ให้ไว้เท่าไหร่ฮะเฉลี่ยแปดสิบแม่งลงมาสี่สิบ ห้าสิบเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเรียนวิชาปัจจัยพื้นฐานเพื่อไปหาราคาหุ้นไม่ว่าจะโดยทฤษฎีอะไรทั้งสิ้น นะครับ มันหาไม่ได้ นะครับ คือเอาให้ชัดก่อนว่าทฤษฎีปัจจัยพื้นฐานเป็นการจัดลำดับความเสี่ยงของหุ้น ว่าตัวไหนมีความเสี่ยงมากตัวไหนมีความเสี่ยงน้อยผมย้อนไปตอนเดือนมกรานะฮะคุณไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ไอเฟก งบไม่มีอะไรเลย ขาดทุนด้วยนะครับทุนจดทะเบียนก็ไม่มี คุณซื้อแบงค์เทพ นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้ขึ้นมาสองร้อยกำไรสี่สิบบาทนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเฟกกำไรเท่าไหร่ฮะ พันเปอร์เซ็นต์ High risk high return ไง เห็นไหมไดเมทนะครับ บาทหนึ่งขึ้นไปยี่สิบเห็นไหมครับ เลิกแล้วนะไอเฟกใครอย่าเออเออไดเมทอย่าไปเล่นอีกนะครับเลิกแล้วเจ้าบอกมาว่าเลิกแล้ว <laughs> ไม่เล่นอีกแล้วอย่าไปรับนะเลิกแล้ว เพราะนั้นพื้นฐานเนี่ยมันก็คือให้รู้ว่ามัน high risk high return แค่นั้นเองถ้าคุณจะไปเล่นกับมันคุณต้องรู้ นะครับเดี๋ยวผมแถมให้นะครับคือถ้าเรารู้ว่าหุ้นเนี่ยตัวไหนเป็นหุ้นพื้นฐาน นะครับหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นเก็งกำไรตัวไหนเป็นหุ้นปั่นอันนี้จบไหมฮะ จบละรู้วิธีเล่นเลยนะครับถ้าตอนมกราคุณเอาเงินไปซื้อหุ้นปั่นนะคุณไม่มีทางกำไร ถ้าคุณซื้อ ไอเฟก ตั้งแต่มกราคุณจะไม่กำไรเพราะมันจะไม่ขึ้นเลยอีกห้าเดือนผมถามว่าจิตวิทยาการลงทุนคุณทนได้ไหมครับ เซ็ตก็ขึ้นกันคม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 แล้วคุณซื้อ ไอเฟก ไว้แล้วมันไม่ขึ้นนะ ไดเมทก็ไม่ขึ้นมันก็อยู่ที่บาทนึงของมันอย่างนั้นนะครับแล้วคุณไปซื้อเร็วไปเพราะอะไรครับคุณซื้อผิดนะฮะ คุณไปหาซื้อปลาทูน่ะในฤดูที่ปลาทูมันไม่มี นะครับมันมีฤดูกาลของมันนะตลาดหุ้นไทยนะครับ หลังจากนั้นนะครับอีกกลุ่มนึงก็เป็นหุ้นเก็งกำไร หุ้นเก็งกำไรเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ในตลาดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดของเราส่วนใหญ่เป็นเก็งกำไรเพราะหุ้นส่วนใหญ่ของเราเป็นเก็งกำไรหุ้นเก็งกำไรก็คือหุ้นที่กำไรหวือหวาไม่ใช่ blue chip นะครับความสามารถในการแข่งขันของบริษัทพวกนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีข่าวมาเก็งกำไรเป็นภาพรวมนะครับอย่างเรื่องรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมครับก็มีข่าวเก็งกำไรกันนะครับ สุดท้ายทำกำไรได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบนะครับกลุ่มที่สามก็เป็นหุ้นปั่นไอ้หุ้นปั่นเนี่ยสำคัญมาก นะครับคือถ้านะครับไม่เคยอย่าลองเลย นะครับมันเป็นตัวที่สร้างความโลภได้แบบรุนแรงมากนะฮะ ทำให้คนบางคนเนี่ยก็คือลงทุนอยู่ดีๆนะครับ แล้วกลับไปเป็นนักลงทุนอีกไม่ได้เลยก็เป็น วี ไอ อยู่เนี่ยนะครับแล้วมาลองหุ้นปั่นไปสักตัวเนี่ยนะครับคือใจแตกอ่ะ <laughs> ใจแตกเลยอ่ะ กลับบ้านไม่ถูกเลยนะเพราะพอโดนไปทีนะ โดนอะไรไปครับ อ่า มีอยู่ตัวหนึ่งที่เพิ่งลงมา ระยอง Purify อาร์ พี ซี กลับบ้านถูกไหมครับบาทหนึ่งขึ้นไปสามบาทห้าแปดตอนนี้ต่ำบาทแล้วมั้งกลับบ้านไม่ถูกอ่ะ แล้วใส่โดนไปเต็มๆอ่ะนะครับ หุ้นพื้นฐานบางตัวนะครับความเสี่ยงเนี่ยบางคนก็ใส่ไปเยอะไอ้หยงโดนไปเยอะไอ้หยงโดนโดนอะไรไปฮะ เอส วี ไอ หยงซื้อ เอส วี ไอ เยอะมากเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตซื้อมาตั้งแต่ข้างล่างนะครับตอนนี้พอร์ตพอร์ตก็ผมว่าขาดทุนนะ เอส วี ไอ โดนหยงขนาดเซียนยังโดนเลยนะ โทษไม่ได้นะฮะคือทุกอย่างมันดีจริงวิเคราะห์ตามพื้นฐานดีหมดเงินบาทอ่อนทุกอย่างดีหมดนะครับ แล้วก็ซัดไปเต็มๆนะครับแต่ผมคิดว่าผมไม่ทราบว่าเขาเขาใส่เต็มขนาดไหนนะฮะ แต่ดูนิสัยของเทรดเดอร์ก็เล่นหุ้นอย่างมากก็สามตัวนะไม่มีใครเล่นเกินก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตพอร์ตก็ใหญ่นะ โดนไปสองวันเป็นไงครับ กลับบ้านไม่ถูกเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันงงไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าโดนไปแก้ยากมากนะครับ เราเล่นหุ้นนะขาดทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแก้ไขยากมากนะครับ วิชาต่อไปคือวิชา Money Management Money Management จะพูดถึงอะไรครับพูดถึง trade size trade size ก็คืออะไรครับจำนวนที่เราเข้าไปซื้อผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนพันสองอ่ะมีเงินพันล้านซื้อซื้อซื้อหุ้นพันล้าน นะครับแล้วตอนพันหกอ่ะไม่มีหุ้นแล้ว หรือมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรไหมฮะ แต่สิ่งที่เราผิดพลาดคืออะไรครับตอนเซ็ตพันสองอ่ะเรามีเราเราไม่ได้ซื้อพันล้านเราซื้อแค่สิบล้านไง พอเซ็ตมาอยู่พันห้าพันหกอ่ะเราซื้อพันล้าน เห็นภาพไหมครับ เต็มที่เลยนะฮะคือรอไม่ได้รอไม่เป็นนะครับแล้วมีคำพูดบ่อยๆบอกว่าเวลาซื้อหุ้นให้ซื้อตอนที่มันชัวร์ที่สุด นะครับผมให้ซื้อหุ้นวันที่สามกับวันที่หกมกราคมปีนี้นะครับถ้าใครไปฟัง YouTube ของคุณม่อนย้อนหลังก็จะเห็นว่าซื้อซื้อ วันที่สามวันที่หกแล้วซื้อหุ้นพื้นฐานก่อนนะครับ อันนี้วิชาเทคนิคก็เป็นวิชาเทคนิคเนี่ยนะครับเป็นวิชาที่ไม่ใช่เอาไว้บอกราคาเหมือนกันเอาไว้วางแผนอย่างเมื่อคืนเรื่องทองคำนะฮะถ้าใครไปฟัง YouTube หลังผมบอกว่าคืนนี้ทองคำต้องขึ้นแล้ว นะครับถ้าไม่ขึ้นจะลง คือต้องขึ้นแล้วแล้วก็ต้องไม่หลุดหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ไม่หลุดเมื่อคืนทองคำไม่หลุดแล้วขึ้นเลย นะครับขึ้นไปแบบได้กันเต็มๆเลยเพราะทองคำเป็นท่าขึ้นเนื่องจากมี reversal อยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าเมื่อคืนมันไม่ขึ้นนะทองคำเนี่ยมันจะลง นะครับ แล้วขึ้นไปแล้วก็คือวันจันทร์ต้องขายให้ทันนะ มันจะลงมาใหม่แล้วมันที่จะขึ้นไปครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับมันมองภาพแบบเห็นแล้วว่าจะไปตรงไหนนะครับถามว่าทำไม ทำไมเรารู้เพราะว่า pattern ต้องทำแบบนั้นในตลาดหุ้นเป็นเรื่องของความเชื่อ ทองคำเป็นเกมการพนันระดับโลก นะครับเพราะฉะนั้น ต้องทำให้คนเชื่อและเดินตามนะฮะแต่คนส่วนใหญ่จะตายตอนไหนครับ Money Management เนี่ยนะครับ ทองคำตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ไม่ได้ long เยอะพอขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด long ซะเยอะใช่ <laughs> ทำนองนี้ก็เป็นลักษณะนี้แล้วมันเหวี่ยงทิ้งทองคำแบบเอาตายนะครับ ผมเล่นทองคำอยู่นะครับเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมได้เบนซ์ไปครึ่งคันได้มาล้านเก้านะฮะ เมื่อคืนก็ได้มาล้านเก้านะฮะ สองคืน วันนี้สอนฟรีนะอาจารย์ <laughs> ตอนบ่ายต้องต้องขอพูดนิดนึงคือผมเป็น คนที่สอนบ่อยนะฮะเพราะรู้ว่าตอนบ่ายเนี่ยนะครับ มันมันง่วงนะฮะแต่ก่อนอื่นทุกคนเปิดใจให้ผมไหมครับให้ผมเอาอะไรไปใส่ให้ไหมครับ เปิดใจนะครับอตอนนี้เป็นกระบี่เบอร์หนึ่งนะครับของเมืองไทยเรื่องของหุ้นนะครับ หลังจากที่ผมออกจากแบงค์ชาติมาผมมาปั่นหุ้นโอเคไหมจบไหม เราเลิกนะครับตัวสุดตัวสุดท้ายที่ปั่นก็คือ บี บี ซี นะฮะ ตอนเจสองปั่นหุ้นเนี่ยผ่านผมหมดเลยนะ ผ่านโบรกผมผมอยู่เครดิตระยองเน่นะครับนครหลวงเครดิตนะฮะเพราะฉะนั้นทุกตัวที่เจสองปั่นเนี่ยก็คือ อยู่ในมือผมหมดผมรู้ทั้งหมดเลยว่าใครทำอะไรนะฮะ ปีสามหนึ่งจำได้ไหมครับที่ชาวไทยธนกิจปั่นหุ้นไอ้นั้นก็ปั่นผ่านผมนะ <laughs> เบอร์สามสามเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเจอซัดดำจำได้ไหมครับแล้วก็ลงตอนนั้นเพิ่งเริ่มมาเป็นเซียนนะหลังจากนั้นสามเจ็ดแล้วเนี่ยผมก็คือเป็นเป็น fund manager แล้วเล่าให้ฟังก่อนนะครับก็ไปดูหุ้นที่ต่างประเทศแล้ว ก็ประมาณสักห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นล้านนะครับ กลับมาที่ไอร่านะครับเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อจะได้รู้ประวัตินะฮะกลับมาที่ไอร่าเขาซื้อตัวมานะฮะให้มาบริหารไอร่าซึ่งผมก็ขออนุญาตที่จะ เนื่องจากทำบาปไว้เยอะ ปั่นหุ้นมันบาปนะใช่ไหมครับ เพื่อนผมอะซื้อ บี บี ซี พร้อมกันสามบาทวันนี้มันยังไม่ขายกันเลย แล้ววันนี้นะมันเข็ดขยาดไม่กล้าเล่นหุ้นเลยอะกลัวหมดทุกคนเลยนะครับ ที่สำคัญมันขึ้นไปหกสี่บอกมึงขายไปเถอะ เขาเรื่องมันจบแล้วแบงค์แม่งเจ๊งแล้วมันก็ไม่ขายสำคัญยังไงครับลงมาสิบห้าบาทเสือกซื้ออีก เต็มพอร์ตเลยนะครับซื้อก็เต็มเต็มเลยนะความโลภมันครอบงำทั้งหมดเลยทำให้คนน่ะติดหุ้นนะครับ ใน ใน ในที่ผมรับมอบหมายมาจากมหาลัยรังสิตนะครับ มหาวิทยาลัยรังสิตก็เป็นมหาลัยเอกชนนะครับที่ผมก็ติดตามโดยตลอดนะฮะจริงๆผมเกือบเป็น นักศึกษาปริญญาโทแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็มาสมัครให้เลขาโทรมาสมัครเขาบอกว่าต้องสอบผมบอกไม่เข้าอ่ะ <laughs> ไม่เข้านะฮะ คือผมว่าแค่แค่สัมภาษณ์เนี่ยก็จบนะฮะเหมือนวันนี้ผมไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็สมาคมนักวิเคราะห์นะครับเขาก็บอกว่าผมพูดบางทีก้าวก่ายไปเรื่องของงานวิเคราะห์บอกก็มึงเอาอนุญาตวิเคราะห์มาให้กูเดีย ก็ผมมีผลงานที่ปรากฏอยู่ใน YouTube ในในสื่อทุกวันในเรื่องการวิเคราะห์ทางเทคนิคใช่ไหมครับ ต้องไปสอบเหรอ ผมถามว่าต้องให้ผมไปสอบเหรอคุณไปดูว่าวันไหนผมพูดผิด แล้วนักวิเคราะห์ที่เป็นญาติของคุณมีวันไหนพูดถูกบ้าง <laughs> ลองกลับไปดูนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คุยนะฮะลองกลับไปดูว่าว่าผมได้เป็นคนแนะนำทางทฤษฎีเลยในการแนะนำ วิเคราะห์ทางเทคนิคผ่านสื่อ นะครับผมไม่เคยเป็นคนที่สอนอวดรู้ว่าเรารู้ว่าหุ้นจะขึ้นไปที่ไหน ถูกไหมครับเพราะผมรู้หัวใจของเทคนิคมันไม่ได้เอาไว้บอกราคา นะครับ หุ้นที่บอกราคาได้มีอย่างเดียวคือหุ้นปั่น เท่านั้นเองนะครับที่มีเป้าหมายราคาชัดเจน นะครับเพื่อสร้างความเชื่อนะครับ เคทิสไม่ใช่หุ้นปั่นนะฮะเคทิสสิบห้านะเป้าหมายใหญ่คือยี่สิบ นะครับ ไปดูงบเคทิสเป็นงบที่กำไรแปดร้อยล้านนะฮะ พี อี ต่ำนะฮะ พี อี ยังต่ำอยู่นะครับ แต่มีเรื่องที่บอกไม่ได้หรือจะให้บอกเลย <laughs> มีต่างประเทศจะมาขอซื้อหุ้นแล้วกันนะฮะล็อตใหญ่นะครับ จะคอสซิ่งราคา สิบสองบาทห้าสิบ วันที่ยี่สิบห้า นะครับห้ามบอกใครนะ <laughs> วัตถุประสงค์นะครับก็คือ การอบรมหัวข้อกลยุทธ์